เรื่องเมื่อฉันอยากมาสวนสนุก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว ว้าวสวนสนุกเปิดใหม่เหรอเนี่ย อยากไปจังเลยง่ะไปบอกแม่ดีกว่าให้แม่พาไปสวนสนุก วิ่งวิ่งวิ่งอ้าวสวัสดีซินนี่ สวัสดี คุณแม่ขอ อะไรจ๊ะ หนูอยากไปสวนสนุก ไม่จ้าสวนสนุกมันอยู่ไกลนะ แต่หนูเห็นสวนสนุกเปิดใหม่ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง อยู่แค่หันไปทางนู้นก็จะเห็นแล้วแต่ต้องออกมาข้างนอกเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ใหญ่มากเลย เอาเหรอจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปละกัน เย้ แต่หนูอ่ะจะต้องไปไอ้นี่ก่อนนะทำอะไร หนูต้องให้อาหารซินนี่ก่อน ซินนี่ยังไม่ได้กินข้าวอ๋อเหรอ ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำให้ก่อนนะ อาหารซินนี่อยู่ไหนเนาะอ๋ออยู่ไหนนะ หาให้ดีซิอ๋อนี่ไงเจอละ หยิบก่อน หยิบถ้วยของซินนี่อยู่ตรงนี้ด้วย ซินนี่ฉันเอาอาหารมาให้เธอแล้วเธอหิวใช่ไหมล่ะ ใช่ฉันหิวมากเลย นั่นไง ฉันพูดถูกจริงด้วย เย้ เอาไปอาหาร เดี๋ยวฉันจะกลับมาเก็บให้นะ เดี๋ยวฉันวางน้ำไว้ให้ด้วย เสร็จแล้วกินให้อร่อยนะซินนี่ ฉันไปสวนสนุกก่อน เหมียว คุณแม่คะ ไปสวนสนุกกันค่ะ หนูเตรียมอาหารให้ซินนี่เสร็จแล้ว แล้วน้ำเหรอจ๊ะ หนูก็วางให้ซินนี่แล้วค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวแม่ขอไปหยิบเงินก่อนนะ ค่ะ งั้นหนูนั่งรอเลย ค่ะ นั่งก่อน ไปเอาของก่อน ไปเอาตังค์ก่อนดีกว่า ตังค์อ้อนี่ไง โอเค เสร็จแล้วจ้า ไปกัน ค่ะ เย้ ได้ไปสวนสนุกแล้ว ไปแล้วลูก ค่ะ เย้ ไม่ได้ไปกันตั้งนาน พอนานๆไปที ก็ดีใจเหมือนกันนะเนี่ย ไป หูแม่จะขับรถไปเลยเหรอ ใช่ นี่ไฟแดง เราก่อนนะจ๊ะ ไฟแดงอยู่ ไฟเขียวแล้วไปกัน ว้าวแม่ใหญ่มากๆเลย จริงด้วยลูก อย่า ว้าวแม่มีปราสาทด้วยอะไปได้ไหมอะได้จ้าเดี๋ยวเล่นให้เสร็จก่อนไหม ค่ะแม่เปิดประตูให้ จำ ไปจ้ะเดี๋ยวว่าบัตรเขาหมดเอานะเร็วๆนั่นไงคนขายบัตร มา แม่เราเข้าไปสวนสนุกแล้ว เอาสวัสดีครับคุณได้จองตั๋วบัตรไว้หรือเปล่าครับ ไม่ได้จองค่ะ โอเคครับนี่ครับบัตรของคุณเด็กฟรีผู้ใหญ่ไม่ฟรีนะครับแต่ค่ะ100 บาทเอ้ย50 บาทครับนี่ค่ะโอเคครับเชิญครับ หยุดนะเธอ อะไร เธอต้องให้ฉันตรวจบัตรก่อนโอ้ยนี่เจ๊เธออยาก ผลักฉันสิ เออใช่เธออยากผลักหมีเซ่นั่นนั่นนั่นแน่เธอฉันจะต่อยเธอเลยนะ มากับพี่เดิมกับพี่เดิม เน่อีกละ แน่เธอ เอาเธอไปอีกฝั่งเลยโอเค เฮ้ย โอ้แม่วันนี้เราจะได้ข้าวไหมเนี่ย นี่ค่ะตรวจบัตรสองโอเคครับเด็กฟรี คุณแม่คะหนูอยากเล่นอันนี้มากเลยอ่ะมันเป็นสีสายรุ้งน่าเล่นมากๆโอ้จริงด้วยจ้ะ อยากเล่นใช่ไหม อยากค่ะอยากค่ะ โอเคงั้นไปโอเคงั้นไปกันเลยไป โอ้ยลูกรอแม่ด้วยสิวิ่งเร็วจังฮ่าฮ่าฮ่าก็หนูอยากเล่นนี่นา นี่ลูกถ้าลูกอยากเล่นขนาดนั้นลูกก็วิ่งไปก่อนเลยโอเคค่ะ โหลูกวิ่งไวจังอ่ะก็แม่บอกให้วิ่งมาก่อนเลยไงคะหนูเลยวิ่งมาก่อนเลยโหแม่แค่คุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเองนะลูกวิ่งไวมาก วุ้ยสวยมากๆเลยลูกอย่าเพิ่งลงไปนะนี่หนูคะหนูอย่าเพิ่งลงไปนะคะไม่งั้นหนูอาจจะขิดได้นะคะอ๋อค่ะ วุ้ยหนูอยากโดนจ้า นี่ลูกมันทะลุได้ ทำไมมันทะลุได้อ่ะไม่เหมาะของจริงเลย ลูกยืนรอดีกว่านะ ค่ะว้าย ลูก ดีนะมันวาร์ป ว้าว อ้าวเห็นไหมไม่วาร์ปละ โหยลูก แม่อุตส่าห์วิ่งไปโอ้โหลูกนี่บินได้เหรอใช่ วิว โหลูกนี่ก่อนอ่ะดื้อจริงเจ้ ว้าวเมื่อไหร่มันจะมาแม่นี่ไงมาแล้วมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้น หาปุ่มไม่เจอ อ่ะแม่จ๋าหนูแป๊บนึงนะ แม่หนูแต่ตื่นเต้นมากเลยลุงมันจะออกแล้วนะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไอ้ หุยแม่หนูตื่นเต้นน่ะ หุยสวยอ่ะ จ้า หุยตื่นเต้น สีสวยมากเลยอ่ะแม่ เหมือนสีสายรุ้งเลยว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะเส้นทางจ้า วิมันไม่เห็นเสียวเลยอ่ะแม่ เดี๋ยวมันก็เสียวจ้ะไม่เสียวหรอก ถ้าหนูคิดว่าไม่เสียวก็ตามใจ แค่ ว้าวว้าว แม่มีไฟด้วยอ่ะอยากเล่นสองรอบเลยนะจ๊ะใช่ แม่ให้หนูเล่นอีกรอบนึงได้ปะล่ะได้จ้าหุยสวยมากว้าวว้าวสวย ว้าว แม่ทำไมมันไม่ตกอ่ะ ก็ลูกเกาะแน่นมากเลยดูสิ ว้าวว้าว หูแรงมากๆเลยลูกขอเล่นอีกรอบได้ไหมคะได้จ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ แม่นมากเลย ค่ะ คือจะเล่นอีกรอบเหรอคะใช่ เฮ้ยตื่นเต้นครั้งนี้หนูจะจดใจจ่อมองให้ดีแล้วหนูก็จะไปกรีดด้วย อ๋อจ้าจ้าจ้าถ้าลูกทำไม่ได้นะเดี๋ยวแม่จะไม่ซื้อไอติมให้กิน หนูทำได้แน่นอน มุยเห็นไหมมันไม่เสียวเหมือนเดิมเลยหุยสี สวยมากสวยกว่าตอนที่แล้วอีก วุ้ยติดติดติดอันนี้พุ่งหญ้า เนี่ยหนูจะไปกิน แต่ลูกบอกไม่กินไง หนูไม่ได้กินสักหน่อยอาจ้าจ้าจ้า เนี่ยแม่พกพัดลมมาด้วยนะ เอาไปเอาไปอุ้ยเย็นเฮ้ เฮ้ยเย็นมากเลยอ่ะ เย็นมากแม่ เฮ้ยอะไรอันนี้อะไรอ่ะว้าว โหเห็นนอกโลกเลย โหแม่ มันเสียวมาก อ่ะแม่ไม่ซื้อไอติมให้กินแล้วโอ้ซื้อให้กินหน่อยนะนะนะเดี๋ยวจ่ายเงิน เอาได้จ้ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้ เย้ มาแม่ออกกันมาเร็ว ไป โหลูก ลูกอยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิแม่ อากาศร้อนขนาดนี้ ใครๆก็ต้องอยากกินไอติมนะ จ้าจ้าจ้าว้าวตก แม่มันมีรถไหมอ่ะ หนูอยากอะไรเดี๋ยวแม่เช่าให้ ว้าว รถสวยมากๆเลย แต่ทำไมมีแต่คนชนน่ะ นี่เธออย่าชนเซ่ ไปจ้าลูกอยากเล่นอะไรอีก หนูอยากไปตรงปราสาทอ่ะ อ๋อจ้าจ้าจ้าไม่กินไอติมแล้วเหรอ กิน โอเคกันกลับไปกินไอติม ว้าวลงน้ำก็ได้ ว้าว สนุกอ่ะ ไม่เจ็บเลย แต่เสียงอะมันดูแปลกๆนะขอไปเสียงก่อน อาจ้าจ้าจ้า โหแม่ ไอติมมันน่ากินมากเลยหนูว่าขอรสที่หนูชอบนะ จ้า หนูชอบรสอะไรนะแม่ไม่รู้เลย แม่ไม่รู้เลยจริงๆ เอาไอติมวานิลาสองถ้วยค่ะ ว้าวของโปรดเลย โอเคครับ สวัสดีครับนี่ครับ นี่จ้ะลูกไอติม ว้าวแม่น่ากินมากๆเลย กินกัน เธอแล้วทำไมตาแม่เป็นอย่างไรเนี่ย ฮะตลกจังเลย แม่หาปุ่มขึ้นไม่ได้ แป๊บนะ แม่เอาอันนี้ก่อนเออ ไปลูกต่อไปเราไปปราสาทกันไหม ไปค่ะ ไว้เป็ดจะพังแล้ว คนชนเยอะมากๆเลย ใช่แม่ งั้นเราเอาไปซ่อมกัน ได้แล้ว โห มันดูแบบไม่พังกว่าเดิมอีก ไปแม่ไปปราสาทกัน โอเคจ้าไป ว้าว สนุกจังเลย สนุกจังเลย โอ้ยแม่กดไปไม่ได้ป้ายโอ้โหแม่แรงมาก ว้าวว้าวอ้าวสนุก อะไรอะ ว้าววิว วิว เว้ย ว้าว วิว ว้าวแม่สวยมากๆเลย แม่เข้าไปได้ไหมอ่ะ ได้จ้า ไป ไปกันเลยหูแม่หนูนั่งบนหัวเป็ดอยู่อะนุ่มมากๆเลยเหรอจ๊ะ ใช่ ว้าวแม่หนูอยากไปกินอาหารก่อนอะตอนเนี้ยหนูหิวมากเลย อ๋อโอเคจ้ะไปไปไป อี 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 ไปไปไป อาหารต้องอร่อยมากๆแน่เลย สวัสดีครับ คุณมาทำอะไรครับ มากินอาหารใช่ไหมครับ เชิญเลยครับ โอ้โห แม่บีพูดได้ด้วยอ่ะฮ่าฮ่า ลูกอยากกินอะไร สั่งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะกินอันนี้ ว้าวของโปรดลูกเลยนี่นะ แม่ให้ลูกกินได้ไหมเอาไหมล่ะ แม่เอาอ่ะ เฮ้ย แม่กดกินไม่ได้แป๊บนึงนะ คุณแม่คะ หนูอยากอยู่ปราสาทนี้มากๆเลยอ่ะ ของกินอร่อยมาก แล้วอันนั้นแม่ไม่กินหรอคะ ไม่กินเราจ้ะ มันกินไม่ได้ อ๋อค่ะ อร่อยมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บว่า บ๊ายบายเป้า